หน่อย
นี่เปียงซ้อโฮมสเตย์นะครับ
เมนูโลกของในรถไข่เจียวน้ำพริกมะแขวนคือน้ำพริกเป็นรสชาติดีอยู่แล้วอ่ะ
ตำมะเขาควาย
อืมน้ำพริกเด็ด
ครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่หมู่บ้านเปียงซ้อแล้วครับเพื่อที่จะไปเปียงซ้อโฮมสเตย์นะ ป้ายตามนี้เลย
เข้าไปอีกประมาณสองกิโลค่ะไปที่ทางจะลุกลังนิดนึงนะแต่เพิ่นว่ารถเท้าเข้าได้เจ้าไปที่จะผ่านโรงเรียนบ้านเปียงซ้อคลิปที่แล้วแล้วก็
อ๋อ ครับ
เลาะแอวข้างทางมาให้ได้รับชมแล้วเนาะไปทิพย์เนาะ
ครับ
ฝากติดตามเข้าไปดูย้อนด้วยนะคะแล้วก็คลิปนี้เราจะ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ถ่ายทำตั้งแต่ปากทางเข้าโฮมสเตย์เปียงซ้อเลย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
มีหลายเจ้านะคะแต่เราเลือกเจ้านี้เนาะ
อ่ะลองดูนะครับว่าจะเป็นไงนะครับ
ไปตามนี้จ้า
โอ้โห
เลาะ รั้วนี่ไปเลยแต่ฝนตกนะคะไปที่
โอ้ฝนตกปล่อย
เจ้า
ๆมาป้ายข้างหน้าโน่นนะครับ
ออกซ้ายถนนมันก็จะเล็กๆหน่อยนะคะค่อยๆไปเนาะมันเป็นบ้านเจอบ้านเก่าตัวนั้นเนี่ย
เปียงซ้อโฮมสเตย์ซ้ายมือเนี่ยครับ
ค่อยๆไปนะจ๊ะ
โอ้ให้รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน
สี่แยกเล็กๆโอ้น้องหมา
ทางใต้
ถนนก็ชันเนาะชันนิดนึงค่อยๆไปจ้ะเบียเบีย ลองข้าวเก่าก็มี โอ้ บ้านโบราณ ไอ้บ้านโบราณ
อืม บ้านไม้
สวยเนาะ
บ้านไม้เก่า
แล้วก็มีที่เก็บของอยู่ตรงฝั่งนี้ เป็นชุมชนของชาวลั๊วะนะคะ
แล้วก็ขวาตามป้าย
ไปตามป้ายเลยนะจ๊ะ โอ้มันน่าเจอคนมันมาแอลไก่เนาะ
ใช่ ถนนจะแคบๆนิดนึง อ่ะมาถูกทางแล้วครับ
อีกสี่ร้อยเมตร
ปักหมุดถึงนะ
คุณจะถึงจุดหมาย
อืม
สี่ร้อยเมตรถึง
กี่เมตรนะ สี่ร้อยนี่เป็น
โอ้นี่
ตากกาแฟก็
ตากอะไรเนาะ กาแฟหรือเปล่าสอบถามชาวบ้านหน่อย
กาแฟกระเจ้า โอ้ที่นี่เป็นปลูกกาแฟเนาะสวัสดีเจ้าแม่ นี่ซ้ายหรือขวาจ๊ะ
จะซ้ายครับ
ซ้าย โอ้โหดูหุบข้างหน้าพี่ทิพย์
อื ม
วิวสวยสุดๆไปเลย ถนน
อ่ะถนนแคบนะครับค่อยๆไต่ลงไป
ค่อยๆไป
สองนาทีถึงครับ เลาะลงไปค่ำคืนนี้จะนอนกันที่นี่นะ
บางจุดอ่าต้องไปกับรถชาวบ้านนะพี่ทิพย์
อ่า
เพราะว่ามันจะอยู่ในสวนที่มีดินแดงเนาะแต่จุดนี้เราเอารถเราเข้าได้
ก็จะ เห็นชุมชนของชาวบ้าน บ้านก็ปรับปรุงหมดแล้วนะครับ
แม่นที่เก็บของยังโบราณกับรั้วบ้านเนาะ ยังโบราณอยู่นะเจ้าอันนี้อีกเจ้าหนึ่งเนาะ พอเราไปอีกเจ้าอันนี้สวนคุณเปียงอีกอีกนี่แหมเจ้าหนึ่ง
ขวานี่หรือเปล่า อ๋ออีกเจ้าหนึ่งเหรอ
แต่เราจะไปเจ้าข้างหน้านะคะ ลงไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้เสาบ้านไปอย่างมาสูงไอ้
โอ้โห
โอ้ มานี่แบบกลัวรถเจ้า
ชุมชนชาวลั๊วะ
นี่ดูบวบอะ
น้ำเต้าเหรอน้ำเต้า
น้ำเต้า ข้างหน้า
ใกล้แล้วครับอีกนิดนึง
โห
ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับเรียง
ตามถนนนะเจ้า
น่าจะใช่ตรงนี้
<gasps> วิทิพย์ อืม
ค่อยๆเลาะไป อ่ะจุดหมายปลายทางของเราหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
สรุปมาผิดทาง <laughs> ไป
เอาสังงั้น อ่ะถ่ายทำเส้นทางเข้าไปที่โฮมสเตย์นะครับ
ดีนะคะมาได้ค่อยๆมาเนาะ
คุณมาถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับใช่ไหมเนาะ
อ๋อเข้าไปแหมหน่อย
ทางเข้าที่นี่เปียงซ้อโฮมสเตย์นะครับซ้ายมือ
เอาล่ะ
เอาแล้วได้ไหมเอ่ย
โอ้เนี่ย ได้กำลังกลับบ้านนะคะขนาด
อ่ะดู
อ๋อ เย็นนะคะข้างบนนี่เนาะพี่ทิพย์เนาะ
ใช่
ไปได้แล้วเขาไปได้ค่ะค่อยๆไป หมุดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เขาต้องขับเข้าไปอีกนิดนึงเข้าป่าอีกนิดนึง
โอเค ถนนพอได้อยู่ครับ
สบายเจ้า
ขวานิดนึงขวานิดนึงเออ โอเค
เกี่ยวเข้าไปแล้วถ้ามาหน้าฝนจะเขียวกว่านี้ มันทำเกษตรบนดอยกันบางจุดนะพี่ทิพย์เนาะ
ใช่
แต่ไม่ได้ทำมุดนะคะ บางจุดที่เปิ้ลแบบอนุญาตให้ทำเนาะ แล้วก็มีเถียงนานะคะขนาด
ห่างไรน้อยๆนะขั้นบันไดที่เก็บเกี่ยวไปแล้ว
อ๋อ เกี่ยวไปแล้วนี่ซ้ายมือนี่ยังไม่ได้เกี่ยว
ใช่
กระจุงหนึ่ง นี่อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวเข้าอันนี้เข้าไร่เนาะ ฝั่งซ้ายเป็นเข้าไร่
นี่
ฝั่งขวาเป็นนา
ใกล้ได้เก็บเกี่ยวละ หรือว่าเก็บไปแล้วยังยังครับยังยังยังเป็น
จ้า เป็นเม็ดเล็ก
รวงข้าวอยู่นะ โอ้โห
ๆลับ
โฮมสเตย์ที่ลับเหลือเกิน
ลานกางเต็นท์ลับๆเย้
ไป
มา
โว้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  อ่ะฝนตกนะครับ <laughs> ต้อนรับ Beerทริป
น้อยเดียว เบาๆ
อ๋ออยู่ขวามือนี่เอง
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นหรือยัง
ครับเห็นแล้ว ว้าว
มีทั้งที่ภาคลานกางเต็นท์เนาะ บ้านเป็นหลังก็มี
อันนี้ยิงยาวให้ได้รับชมแล้วนะครับ
แมนถนนประมาณนี้
เส้นทางแคบมาก <laughs> ดูซิว่าจะ งดงามเหมือนที่เราตั้งเป้าไหม
แต่วิวข้างหน้าก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเนอะ
ครับ ฝนตกไปปล่อย อ่าโอ้โห มีบ้านเป็นหลังเลยนะครับ
แน่
ว้าว เร่งกันไปเลยครับคุณเลี้ยงไป
ใครอยากสะดวกสบายพักบ้านนะคะ
ว้าว
กำลังทำนิดๆสวยเนาะ
โอ้สวยครับ อ่า ทำดีมากเลยอ่ะ โอ้โห
เห็นวิวข้าง อุ้ยลานกางเต็นท์มีเต็นท์ แบบมีเต็นท์ก็มีนะคะเนี่ยสวยมากมีหลังคาเรียบร้อย
นี่คือจุดกางเต็นท์ของเราหรือเปล่า มีซุ้มด้วย
ต้องไปถามค่ะ
เราลองถามดูนะ
นี่น่าจะเป็นอีกเจ้าหรือเปล่าเราก็บอกหูเนาะ
ไม่แน่ใจ
แต่เข้าท่าเนอร์มีเต็นท์ให้เรียบร้อย โอ้โหมีครัว มีเพื่อนแล้วพี่ทิพย์วันนี้ไม่ต้องกลัวละ
ไม่เหงาเนาะ
เร็วๆเลยค่ะวันนี้นี่อ๋อแหมเจ้าแน่เลยอะลงไปเนี่ย อืมหอมเลยมีอาหาร มีร้านกาแฟฝั่งนู้น
มีเป็นหลังๆโอ้
ว้าว
มีคนมาพักเลยนะคนเนี้ยโอ้ส่วนใหญ่เขาเป็นกระบะนะ
พอมาได้ ไปเลือกลานกันเจ้าตรงไหนนอ
ถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางของเรา
สวยก็สวยก็
ครับ มาถึงแล้วครับเปียงซ้อโฮมสเตย์นะครับ พร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายต้อนรับพวกเรามาเยือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มานอนเต็นท์
โซนนี้ก็เป็นโซนคาเฟ่นะครับมีวิวมุมกว้างให้ได้รับชมนะครับ ลานภูเขาเลยนะ
หมอกลง
ก็ สดชื่นแล้วก็ค่ำคืนนี้เราจะพักกันที่นี่
เจ้า
เราจะมาพักข้างกับคาเฟ่นะครับ บ้างก็เป็นรถเต็นท์เลย บางคนก็พักเป็นโฮมสเตย์เป็นหลังๆหรือว่าจะเป็น บ้านเต็นท์เล็กๆก็มีมีหลายรูปแบบนะครับ
ใช่มีหลายรูปแบบ
อืม
ลองสอบถามทางเพจได้นะคะว่าว่างหรือเปล่า
แต่เราเอาเต็นท์มาก็จัดเต็นท์เลยแล้วกัน
เอาไปที่นะลานเหมือนจะแบบ แล้วแต่ว่าสะดวกจุดไหนนะคะ
เราจะแคมป์กันตรงนี้นะ
เจ้า
ครับนี่ เป็นลาน มีหลังคาให้ด้วยเนาะสะดวกสบาย
แล้วก็เช้าๆมาดูวิวตรงนี้
ครับ
อื้อหือ
ครับก็เดินมาหลายจุดสุดท้ายมาจบกันตรงนี้นะครับ มา
เจ้า
กางเต็นท์ โซนใกล้ๆกับคาเฟ่นะครับ ก็เรียบร้อยไปด้วยดีนะ คราวนี้ก็เตรียมวัตถุดิบต่างๆ เพื่อที่จะทำอาหารยามแรงยามเย็นนี้
วันนี้จะทำเมนูโละของที่อยู่ในรถไม่ใช่ในตู้เย็นนะ
ครับ
โละของเสบียงที่อยู่ในรถให้หมดเลยจ้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดเข้าเมืองแล้วนะเจ้า
ว้าว ก็คือมีอะไรเอามาทำกินให้หมด
แม่น
ครับ อื้อหือ
เดี๋ยวเราจะเตรียม วันนี้จะทำต้มยำปลากระป๋อง จะจะใช้ความเปรี้ยวของลูก มะเขาควายนะจ๊ะไม่ได้ใช้ความเปรี้ยวของมะนาวเนาะ
ครับ
ต้มยำลำลำกินด้วยกันเจ้า
ก็ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่ประทับใจนะได้หลากหลายรูปแบบเนาะ
แม่นนะเจ้า
แล้วก็ได้ camping แบบสมใจอยากเลยนะครับ
ใช่
ตามแต่ละดอยเนาะครับ
แม่นเมนูโละของในรถมาทำกับแกล้มให้หมดเย็นนี้นะเจ้าปลากระป๋องเราจะทำต้มยำแซ่บๆปลากระป๋องนะไปทิพย์นะ
จัดไป
อืมใช้ปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็ได้เจ้าไปทิพย์ต้มยำ แซ่บๆแล้วก็ใส่อันนี้แทนความเปรี้ยวอันนี้มะเขาควายเป็น ผลไม้ป่าขึ้นชื่อของจังหวัดน่านนะไปทิพย์นะช่วงนี้ก็เห็นขายตลอดเส้นทางเลยมีทั้งสดทั้งดองเจ้าไปทิพย์แต่เฮาติดรถมาก็คือเหลือเขาเดียวนี่นี่ค่ะ
แทนความเปรี้ยวของมะนาวได้ดี
ได้เลยค่ะแล้วก็จะมีต้มยำก็ธรรมดาค่ะผักชีฝรั่งจักไคร้ค่ะหอมแดงตุ๊บพริกนะคะใบมะกรูดแค่นี้แหละปรุงรสตามใจชอบแล้วก็จะเจียวไข่ให้ไปทิพย์กิน
อื้อหือ
เจียวไข่ใส่ปลากระป๋อง
แค่นี้ก็หรูยามเย็นนี้แล้วครับ
ฟินฟิน
เตรียมเครื่องยำ
ทุบทุบ เราจะทุบ ทุบให้หอม
ทุบตะไคร้
ทุบตะไคร้ค่ะ
หอมแดง
ทุบแล้วก็หั่น ถ้าทุบมันจะหอมกว่ากลิ่นมันจะออก ขาเจ้าขา เดี๋ยวเย็นนี้ไปทิพย์ได้ขา <laughs>
จัดไปเพราะว่า อากาศข้างบนนี่เย็นนะครับ
เจ้า
เด็ดใบมะกรูด
พี่เขาก็จะทุบเอาเนาะ แซ่บก่อเอาแซ่บก่อสั่งได้สั่งได้
เอากลางๆแล้วกัน
กะใส่กระเทียมทุบไปหน่อยเนาะ
ค่ำคืนนี้ไม่เหงานะครับ เพราะว่ามีเพื่อนร่วมเต็นท์เพื่อนร่วมที่พักเนาะ ก็มาต่างถิ่นนะครับ มาเป็นครอบครัวมากับแฟนมาเป็นคู่เนาะ
มากับลูกพ่อแม่ลูก
ใช่
ครอบครัวใหญ่เนาะ มีรถเต็นท์ด้วยเนาะไปทิพย์เนาะ
ก็ ค่อนข้างจะมาหลายคันเหมือนกัน
จ้ะ
ทีแรกนึกว่าจะมีแต่เรานะ ไม่เหงาละครับคืนนี้ อ่ะ ตำพริก
ทุบๆพอหอม
พริกกระเทียมใช่ไหม
จะให้หอม
ครับ
เรียบร้อยไปเราไปทำต้มยำ สดน้ำซุปร้อนๆท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆปอก
อ่ะปอกเปลือกมะเขาควาย
ถ้าจะเอาน้ำเปรี้ยวมันออกก็ต้อง ตำตำทุบๆนิดนึงนะคะพี่ทิพย์ ถ้าใส่เป็นแว่นมันน่ะมันแน่ใจว่าจะจะเปรี้ยวก่อนเนาะ ทุบทุบดีกว่า ตำ ส้มขนาดเนอเนี่ย สับวะสับวะ ข้างในมีเม็ดเจ้า สุดยอดของความส้ม เม็ด โอ้โหนี่หันนี่อีนะส้มขนาดเนอะพี่เนาะ
จี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นเลย
เอาแทนมะนาวได้เลยนะจ๊ะ สองลูก
เหลือๆเนาะสองลูก
ปะโถ อาจจะใส่หมดด้วยซ้ำกับวิวยามเย็นหลายบรรยากาศเนอะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้โบททำละเจ้า
ก็สัมผัสมาทั้ง สามฤดูเลย
แม่น
ร้อนฝนหนาวนะ
แม่น เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวละ อากาศแปรปรวนนะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวครับข้างบนนี้
เจ้าใส่เครื่องต้มยำไปเลย อ่ะเหมือนใส่ซุปก้อนหนึ่งก้อน ไปที่เกลือเขาก็เจ๊เกลือที่นี่นะเจ้านี่ ดอกเกลือ บ่อเกลือแปดร้อยปี
ของดีจากน่าน
น่านของดีจากน่านวัตถุดิบ
เกลือ
ชั้นเลิศ ชูรส น้ำน้อย
ใส่หลายแซ่บหลาย ระหว่างรอน้ำเดือด ต่อไข่ทำอีกเมนูหนึ่ง
ไข่เจียวดาวดีกว่า
ได้หมด
ไข่เจียวใส่ซอส ปรุงรส ดีนิดเดียว ไปที่วันนี้เราจะทำไข่เจียวบะธรรมดาเจ้า ใส่น้ำพริกมะแขวนของคุณคุณป้าเนาะ ของดีเมืองน่านอีกแล้วนะบ่อเกลือนะ ขอบอกว่าน้ำพริกมะแขวนลำขนาดนึงเขาไปได้ตีบ่อเกลือมานะไปทิพย์เนาะ
ใช่
หอมวันนี้เราราดข้าวไข่เจียวฮ้อนๆก็ลำเดี๋ยวเราจะมาทำ ไข่เจียวน้ำพริกมะแขวนแบบอี้เลย
ขาดไม่ได้ผักชีฝรั่งนะครับ
นี่
ว้าว
ขั้นตอนสุดท้าย
ใส่เข้าไปแล้วนี่วัตถุดิบหลักปลากระป๋อง
สุกอยู่แล้วเนาะเราก็แค่ คนๆแล้วก็จิ้มกับพริกขี้หนู แซ่บๆเลยนะไว้ทิพย์นะ แล้วก็เดี๋ยวตำอาหารใส่ตัว เพิ่มความเปรี้ยวนะมะขาวควายซอสไปทิพย์นะ
เนี่ยตำมะเขาควาย
ตามเอาหน้ามันออกเจ้า สะเทือนไปทั้งเต็นท์ <laughs> น่าจะเปรี้ยว
ใส่ วัตถุดิบมะเขาควายที่ตำเสร็จเรียบร้อยเข้าไปนะครับ
พอหยาบหยาบไม่รู้เปรี้ยวแค่ไหนเนาะ
โอ้โห
เสร็จละ
เป็นอันเสร็จพิธีใช่ไหมครับ
แมน
รอสุกอย่างเดียวเนาะ
สุกแล้วเจ้า
อ๋อสุกแล้วเพราะว่าปลากระป๋องก็สุกแล้วอือหือ
กินได้เลย อืมไม่ทิพเด็ด
ว้าว
แซ่บเปรี้ยวละความเปรี้ยวออกมาแล้วเจ้า
โรยด้วย
ผักชีไปเรื่อยมา เสร็จแล้วเจ้ากินด้วยกันเจ้าไปที่
เป็นอันเสร็จพิธีใช่ไหมครับ
อือหื
อือหื
อ
อว้าว
เด็ดไหมจ๊ะไปกับแก้มยามเย็นเดี๋ยวเจียว ไข่ ได้ราคาได้ราคาไปที่ เขาบอกว่า ลูกมะเขาควายนี่ทดแทนความเปรี้ยวได้ดีเลยเนาะพี่ทิพย์เนาะ
เมื่อกี้ลองชิมดูเปรี้ยวเลยนะครับ
ลองชิมน้ำซุป โชคดีซื้อมะนาวไหนก็บะหมี่เจ้านี่นี่กินเนื้อมันก็ได้ เรียบร้อย พาดทุกโทษธรรมสังโฆอืม กินข้าวแต่กันเจ้า
ไข่เจียวมะแขว่น
ไข่เจียวน้ำพริกมะแขวนอือหือ
อ่า
รอไฟฮ้อนๆก่อน
อื้อหือ
อืม โอ้แค่สีสันก็แซ่บแล้ว <laughs>
อื้อหือ
ง่ายๆได้ใจความ อืมเดี๋ยวทิพย์เนาะ ลองใส่ลองไปทำดูเนาะลองลองจิ้มก่อนเนาะมันลำก่อนเนาะ
เมนูเคลียร์วัตถุดิบในรถ
จ้ะ คือน้ำพริกเป็นรสชาติดีอยู่แล้วอ่ะ แค่เรามาทำประยุกต์ทำเมนูแบบ ที่เขาอยากกิน ปิ้นจะเลี่ยนได้ก็หา กระทะ
ได้ฝีมือคนนี้ยังทำได้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นกระทะ
นี่ไง
อือหือ ฟูฟู
อื้อหือ ว้าว สุกแล้วเนาะ
อย่างเอาแฮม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 
แป๊บหนึ่ง
ผัดโซ จานเขาก็น้อยเดียว อือหื
อื้อหือ
อว้าว
เหลืองๆสวยๆ
นี่โชว์โชว์ กรอบๆเลยจ้า
อื้อหือเมนูท่ามกลางภูเขาล้อมรอบอากาศหนาวๆยามแลงในวันนี้ มาครับกินด้วยกันครับยามแลงในวันนี้
ข้าวสวยฮ้อนๆเดี๋ยวเตรียมไว้แล้วเนาะ จิ้มก่อน
อื้อหือ
กรอบๆกรุบๆเพราะน้ำพริกเนี่ยมันจะมีกากเจียวหลายอย่างอยู่แล้วรวมมะแขวนด้วย ล้ำขนาดเจ้า อืม
กินมะแขวนคลุ้งเลยอะ
อร่อยมาก หอมมะแขวน แล้วก็ชิมน้ำซุป ต้มยำ
ปลากระป๋อง
โห
เป็นไง
ความเปรี้ยวของมะขาวควายนี่ จี๊ดจ๊าดขนาดไปทิพย์เด็ด
แซ่บลิ้นเลยใช่ไหม
แม่น เด็ดจริงๆ อืม สุดยอดเจ้า สองเมนูง่ายๆล้ำขนาดเจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้าอืมยามเย็นบรรยากาศพระอาทิตย์ จะตกดินแล้ว ไข่เจียวเหลือง
ยามแรงครับ อืม โอ้โห
สุดยอดเนาะ ขายก็เมนูนี้ขายซื้อเหรอ
กลิ่นมะแขวนนำเข้ามาเลยอะ
เป็นไป
รสชาติอะปกติถ้าเป็นทางบ้านเราจะเอาไปทำลาบทำซ่านะครับแต่ว่า
เป็นผักกาด
อ่าแต่ที่นี่
สปะอยู่
ที่นี่เอาไปทอดเนาะ
เอาไปมักทอดไก่ทอดหมู หมูย่างเนาะเอามาไป เขาบอกว่าสุดยอดเลย
ครับ
ไข่อย่ามองข้ามมาบะแคนมันคืนมันเหม็นเจ้าขอเถียงแล้วไปทิพย์เนาะ
อืม
เราได้มาลองลิ้มรสการทอดการเจียวเนี่ยมันเด็ดสุดยอดไปเลยมันเพิ่มความหอมและกลิ่นของมันไม่ได้ไม่ได้ฉุนเต่าเอาไปทำลาบนะ
ใช่
คือมันมาโดนน้ำมันและกลิ่นมันกลายเป็นกลิ่นหอมของมะแขวนเลยนะเจ้า
อ่ะ
นั่งไปทิพย์เนาะ
สดสดน้ำร้อน
ใส่บะแขวนก็ ใส่
ๆอันนี้อันนี้เอาใส่มะขาวควายนะอีกเมนู
<laughs> เออใส่มะขาวควาย
เมนู ต้มยำปลากระป๋อง
คล่องคอ
อืม
อืม
ไม่ต้องใช้มะนาวก็ได้ครับมะขาวควายช่วยคุณได้
<laughs> ส้มกว่า
อืม จะได้ความหอมเนาะมันเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
อืม
แล้วก็
อืม มันเป็นเปรี้ยวละมุนก่อน
ทำเป็นต้มแซ่บมันลงตัวมากเลยอ่ะ
เปรี้ยวละมุนเนาะ
ใช่ใช่
มันไม่ได้เปรี้ยวแหลมมันเปรี้ยวแล้วมันนัวไปกับเครื่องต้มยำอะ
อืม
ต้องลองไปทำใครเจอใครมาแอลโซนนี้ถ้าช่วงนี้ขายนะ
ครับ
ต้องซื้อติดรถไปมันมาอยู่ได้หลายวันนะคะ
ครับ
ต้องลองไปทำดูเนอะ
อ่ะก็เป็น
อืม
เมนูเคลียร์วัตถุดิบในรถนะครับนะ
<laughs>
เกลี้ยงเลยวันนี้เนาะเกลี้ยงไหม
เกลี้ยงแล้วเจ้าหมดละ
กินไปเรื่อยเนาะครับกับบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศช่วงตอนกลางคืนให้รับชมนะครับ สวยไปอีกแบบนะ หลังจากที่เรา กินอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับแสนอร่อยอร่อยจากฝีมือคนเอี้ยง โอ้โหนี่โซนคาเฟ่นะครับ โอ้โห เปียงซ้อคาเฟ่นะ
พามาชมห้องน้ำ นี่ เห็นแวบๆมีเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้เป็นส้วมซึม เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ฝั่งนี้จ้า นี่ โอเคเลยชักโครกน้ำอุ่น อื้อหือ จิบกาแฟยามเช้าไปที่
ครับ
กับวิวแบบนี้ วันนี้หมอกบอกค่อยฟูแต่ไรเนาะแต่หนาวมากสิบกว่าองศานะพี่เนาะใครอยากมาสัมผัสแบบเฮานะ มาได้เลยเจ้ามีที่พักสะดวกสบายนะคะ สอบถามทางเพจได้แล้วก็ร้านกาแฟมุมนี้ก็คือถ่ายรูปสวยมาก โอ้โหเขาลูกโตๆเลยนะคะ
อากาศหนาวๆยามเช้า หนาวแต่ตอนกลางคืนแล้ว
แต่เริ่มอุ่นละตอนนี้นะ
ครับ
เจ้า